ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ฮาย อาภาพรแทบอยู่ไม่ได้สูญเสียรายได้มหาศาลหลังโดนยกเลิกจ้างงานแบบไม่มีกำหนด หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างหนักในประเทศไทยส่งผลให้หลายๆฝ่ายได้รับผลกระทบ รวมถึงเหล่าบรรดาศิลปินนักร้องนักแสดงที่ต้องโดนแคนเซิลงานกันแบบไม่มีกำหนดอีกด้วย ซึ่งงานนี้ทางด้านฮาย อาภาพรนครสวรรค์ได้ออกมาเล่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยทางด้านฮายได้บอกว่าปีนี้อยู่รับงานเห็นไหมดวงเราดีจะตาย พออยู่รับงานปุ๊บหนูก็ได้คอนเสิร์ตตามห้างที่เขาจัดเป็นทีมลูกทุ่งทั่วประเทศเลย สิบเจ็ด ที่ตามห้างต่างๆ ก็สูญรายได้ไปประมาณเกือบ สาม ล้าน มันเป็นวงก็แสนกว่าๆอยู่แล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ที่พอเจ้าภาพโทรมาบอกแคนเซิลแต่เราก็เข้าใจทุกอย่างนะ